เอ้าเคลียร์ทางไหนเนี่ย
ทางนี้
ทางโน้นข้างหน้าโน้น
เฮ้ยขอเข้าไปค้นหลวงพี่หลวงพี่ช่วยเข้ามาครบหน่อยดิ
นู่นวิ่งตรงไปทิศเหนือ ตรงไปตรงไป
กำลังไปกำลังไป
ให้ผมให้ผมทุบเตียงเลยปะผมกลัวมันเกิดว่ะ
ทุบ ทุบได้ทุบเลยทุบได้ทุบเลย
ถ้ายิง
ชื่ออะไรวะ
ยิงมันก่อนก็ได้นะ
เมื่อกี้พี่พัดยังไม่ถามเลยผมกำลังปีน
ไม่ถ้าถ้ามีโอกาส มึงพูดมึงควร
ตัว
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่พัดอ่ะ
พูดเว้ยมึงควร
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
เขา
พูดเว้ย
เป็นไรมึงมึงมึงกลับมาเอาของเพราะว่ามีเตียงแล้วไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย รีบไปเกิด
เอฟยิงมันตายเหรอทำไม kill feed ไม่ขึ้นวะ
รีบไปเกิด
พี่ฉินโดนไปรอบนึงแล้วนะตอนที่ปีนขึ้นหออะ
เออ มึงมึงจำหอประภาคารไม่ได้เหรอ
ถึงว่าดิกูได้ยินเสียงคนเปิดประตูแล้วมันก็เปิดค้างไว้เว้ยมันออกมาเช็ค
เฮ้ยมีคนเกิดปะ
ทีหลังจะขึ้นก็บอกซ
เฮ้ยได้ไง
ตายิ เฮ้ยคิวฟีดเป็นไรอ่ะ
คิวฟิตบัฟ
ไม่รู้
ไม่รู้ดิมีแต่บาเลตขึ้น
ต้าพี่ยิงเตียงนะ
ยิงเลยพี่
ใกล้
เฮ้ย
โอ้ใครกวน
เสียง
เจ๊
วะ
พี่เติ้ล
เจ๊ขับรถมาหลังรับผมหลังบังเกอร์ได้ปะ
เต้น ขับรถเหรอ
แถวแถวหลังบังเกอร์
ได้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  ไอ้เหี้ย
ข่วยเอ้ยมาโกนข่วยเลยตอนนี้เนี่ยไอ้สัตว์
กลัว
ก็ลากลากไปห้องอื่นดิ
หายเขาเลทกันไอ้เหี้ยนี่โกน เดี๋ยวพี่ลากไปห้องอื่นกัน
น่าจะน่าจะเหนื่อยแหละ
ตลกจังเลยอ่ะ
ออกแขก
หลวงพี่ล็อกประตูเล็กฝั่งในห้อง
เอ้า บ้านบ้านมีป้าย